เกียรติมีนุประลมประดาคมชนชาประดิษฐรัตน์ให้้เกียรติเกียรติสเสดรยกไว้เนเงือให้ให้เกียเกีย Yeah.

you uh.